ในโอกาสต่อไป เป็นเวลาฟังธรรม และปฏิบัติธรรม คืออบรมจิตให้สงบ ซึ่งเรียกว่าสมถกรรมฐาน และพิจารณา ร่างกายให้รู้เห็นตามความเป็นจริง เรียกวิปัสสนากรรมฐาน รวมทั้งสองอย่างเรียกว่าการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมทั้งสองประการนี้ สมถะเพื่อให้ใจผ่องแผ้ว วิปัสสนา เพื่อให้เกิดความรู้แจ้ง ความที่ใจผ่องแผ้วและรู้แจ้ง จะเป็นเหตุที่จะให้ตัดตัณหาราคะคือกิเลสต่างๆ ให้หมดไปจากจิต การปฏิบัติธรรมที่จะเป็นผลดังกล่าวมา ต้องอาศัยการปฏิบัติธรรมตามลำดับให้ถูกต้องสม่ำเสมอ คือมีศีลบริบูรณ์แล้วพึงทำสมาธิให้เกิดขึ้น ครั้นเมื่อสมาธิบริบูรณ์แล้วพึงเจริญปัญญาได้แก่พิจารณากาย ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงให้เกิดขึ้น ศีลสมาธิปัญญา เมื่ออบรมดีแล้ว กายวาจาเป็นศีลใจเป็นสมาธิ ความเห็นเป็นปัญญาที่ถูกต้อง กิเลสถึงอาศัยจิต และบังคับบัญชาให้เป็นไปตามอำนาจของเขาก็จะหมดไป เหลือแต่ศีลสมาธิปัญญา เมื่อจิตอยู่ในกุศลธรรมแห่งความดี การทำการพูดการคิดไม่ตกไปเป็นทาสของกิเลส ความที่ทุกข์ทั้งปวงอันเกิดจากตัณหา ก็จะไม่มี พระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้มากมายนั้น พึงใช้ปัญญาพิจารณาดู เบื้องต้น ให้ยึดถือหรือนับถือ เช่น นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันเป็นรัตนะ ให้มั่นคงในจิต หรือให้จิตนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยความเชื่อความเลื่อมใส เมื่อจิตได้นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไว้เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกแล้ว ก็ทรงสอนให้ศึกษาเรื่องศีลเรื่องธรรม ศึกษาเรื่องศีลก็คือข้อปฏิบัติ ให้กายกับวาจาของตนเรียบร้อยสะอาด ศึกษาเรื่องธรรมะ ในเบื้องต้นได้แก่ความมีเมตตากรุณามีความอดทน มีความจิตโอบอ้อมเผื่อแผ่ช่วยเหลืออนุเคราะห์สงเคราะห์ ขยันหมั่นเพียรรู้จัก ใช้จ่ายและชีวิตของตนดำเนินให้ถูกต้อง ธรรมะที่สูงขึ้นไปก็มีการอบรมจิต ให้เกิดความสงบ และให้สูงขึ้นก็เกิดความรู้ ในเข้าขั้นทางปัญญา เมื่อเข้าขั้นทางปัญญาแล้ว รู้เห็นตามความเป็นจริงแล้ว จิตจะเกิดความรู้ อย่างหนึ่ง คือรู้ว่าสิ่งทั้งปวงนั้น ไม่น่าเข้าไปยึดถือไม่น่าเข้าไปเกาะเกี่ยว เหมือนดังที่พระองค์ทรงแสดงไว้บ่อยๆว่าสัพเบสังขาราอนิจจา สัพเบสังขาราดุขา สัพเบธัมมาอนัตตา สัพเบแปลว่าทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวง สังขาราหมายความว่าสังขารทั้งหลาย เป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง คำว่า